สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงการคลังสหรัฐออกแถลงการเพิ่มญี่ปุ่นเข้าสู่บัญชีรายชื่อประเทศและดินแดนคู่ค้ารายใหญ่ที่ตลาดเงินตราต้องได้รับการจับตาอย่างใกล้ชิดร่วมกับอีกหลายประเทศและดินแดนรวมถึงจีนเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์เยอรมนีและไต้หวันนะครับ ทั้งนี้ตามรายงานของกระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่าการดำเนินนโยบายของญี่ปุ่นเข้าเกณฑ์อย่างน้อย2จากทั้งหมด3ข้อคือมีการเกินดุลการค้ากับสหรัฐอย่างน้อย 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ 550,000 ล้านบาทในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาและมีการเกินดุลของบัญชีเดินสะพัดอย่างมีนัยสำคัญแต่ยังไม่เข้าข่ายการซื้อเงินตราต่างประเทศสุทธิฝ่ายเดียวที่คิดเป็นสัดส่วนอย่างน้อย 2% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า GDP ในรอบ 12 เดือนล่าสุดครับกระทรวงการคลังญี่ปุ่นก็มีการเผยแพร่รายงานต้นเดือนมิถุนายน 2567 ว่ามีการใช้งบประมาณ 9.79 ล้านล้านเยนหรือว่า 2.3 ล้านล้านบาทเพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงินเยนระหว่างวันที่ 26 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาทั้งนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินเยนอยู่ที่ประมาณ 115 เยนต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐในช่วงก่อนสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนปะทุวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 แต่หลังจากนั้นอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนอกจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีทั้งสงครามในยูเครนและสงครามในฉนวนกาซาหลายฝ่ายมองว่าการที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ ใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบต่อเนื่องเป็นเวลานานคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญขณะที่เงินเยนอ่อนค่าที่สุดนับตั้งแต่ปี 2533 เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาแต่หลังจากนั้นกลับมาแข็งค่ามากกว่า 3% และการแทรกแซงค่าเงินของรัฐบาลญี่ปุ่นในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ซึ่งตอนนั้นกระทรวงการคลังทุ่มงบประมาณมากถึง 6.3 ล้านล้านเยนหรือราว 1.45 ล้านล้านบาทนั่นเอง ความเคลื่อนไหวนี้น่าจับตามองทีเดียวนะครับญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งกับสหรัฐอเมริกาแต่เวลานี้กลายเป็นประเทศหนึ่งที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับร่วมกับอีกหลายประเทศจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับอาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับญี่ปุ่นในประเด็นนี้ก็เป็นไปได้ นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าข่าวความขัดแย้งข่าวการเมืองระหว่างประเทศแม้แต่ข่าวเศรษฐกิจสำคัญสำคัญเราก็จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ